พี่ระวังศีรษะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องอ่ามื้อนี้นะครับ นี่เป็นระยะทางนะครับ ที่ผมจะ ไปที่วัดถ้ำประทุนนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสักการะบูชานะครับแล้วก็มีเรือลอดถ้ำด้วยนะครับ ผม นะครับ ตามผมมาเลยครับผมถนนมิตรปา นะครับ ตอนนี้เราก็เฮาก็มาฮอดหน้าวัดแล้วนะครับ ผม นะครับ ซึ่งเป็นทางเข้านะครับ ประตูทางเข้าแล้วก็จะมี อ่าป้ายบอกหน้าวัดนะครับว่า ที่นี่วัดถ้ำประทุนนะครับแล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับขายของอยู่ข้างทางครับแนวอยากแนวกินนะครับ พี่น้อง วันนี้ผมพามา อ่า กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่ะ ย่างเข้าไปข้างในกันเลยครับพี่น้อง
ท่านนะครับ รู้ตรงนี้นะครับในการทำบุญแต่ละครั้งนะครับ ก็แล้วแต่
คุณมากกว่า
ใจของท่านเองนะครับ
มันมากกว่าหรือคืออะไร
นะครับเราไม่ได้บอกว่าให้ทำเท่าไหร่
เราหนีทำไม
ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็อยู่อ่าหน้าปากทางเข้าถ้ำนะครับ ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ๆเห็นบ่ครับด้านหลังผมนะครับ ผม ครับผมด้านหลังผมก็จะมี อ่าทางเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งอยู่ภายในถ้ำนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาย่างทั่วนำนะครับ พี่น้องเนาะมื้อนี้ฝนก็ตกปล่อยไปโอ้พี่น้องเปียกจุ่มฉ่ำนะครับ เทวดาเพิ่นพรมน้ำมนต์ให้นะครับ ผม เปียกกันทั่วหน้าทั่วตานะครับ ผม ภายในถ้ำก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าหลายๆพระองค์ให้เฮาย่างนะครับ เป็นทางเป็นทางแต่ละอ่า ส่วนแต่ละส่วนที่แบ่งแยกออกไปในหลายๆส่วนนะครับ ผมไปตามผมมาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ทางเขาก็จะมีองค์พญานาคเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมย่างตามผมมาเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปเบิ่ง ภายในถ้ำจุดแรกนะครับ ผมที่จะเข้าไปนะครับ ส่วนวัดแห่งนี้ก็จะมี อ่าในการปฏิบัติธรรมนำนะครับไป ตามมาเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นจุดแรกที่เราสิเดินชมนะครับ ว่าภายในถ้ำแห่งนี้ตามผมมาครับ มี อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าองค์ใดแน่นะครับ ที่เราสิขึ้นไปกราบสักการะแล้วก็ขอพร ไปพี่น้องย่างตามผมมาเลยครับผม ผมสิพาไปเบิ่งนะครับผม go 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 นะครับ ครับจุดแรกเข้าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ผมกราบไหว้เสร็จเรียบร้อย มาพี่น้องนำผมมาบานนี้ นะเป็นแรงจูงใจสนุกสนานกันไปนะครับ ผมนี่คือเรือนะครับเฮาสิ นั่งรอดถ้ำพี่น้อง ไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีสิ่งที่เฮาที่ได้กราบสักการะบูชาอีกนะครับ เป็น ที่ประดิษฐานขององค์ปู่พญานาคและกะ องค์ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ พี่น้องมาลงเรือไปนำกันพี่น้องเรือลำนี้เบอร์หานะครับ หามากงวดนี้พี่น้องหามากครับผม <laughs> ไปเลยพี่น้องไปเฮา ลอดถ้ำนะครับ ผมก็จะมีอ่า คนอยู่นะครับเฮาบ่ได้พายเองนะครับไปพี่น้องนำคนผมมา แก้วอีหลี มืดตื้อๆเลย
หัว หัว
อันนี้ขี่เรือลอดถ้ำนะครับผม วัดถ้ำประทุนนะครับผม อำเภอเขาชะเมา ก็มีคนมากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ซ้ายมือนิดนึงครับ
นี่
หัวเด้อ
เห็นแสงสว่างแล้วนะครับ อันนี้ก็มากราบ
ครับเรือเบอร์หกนะครับ
เบอร์หกมีสองชุดเลยพี่
ครับครับเรือเบอร์หก
เบอร์หกเหรอ
ครับผม
เอ้ ขอบคุณครับ
ไม่กล้านะครับระวังลื่น เบอร์หกมาแล้วครับ
เห็น ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ลอด ใต้ถ้ำมานะครับแต่ที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กราบสักการะบูชานะครับ อันนี้คืออะไร นี่ครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งกัน ไป
คืออะไร
ครับพี่น้องผมก็ได้พายางนะครับ กราบสักการะบูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำนะครับแห่งนี้นะครับ ก็สิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหลายๆพระองค์นะครับที่เฮา ได้มาขอพรนะครับ ขอสิ่งต่างๆให้เฮาสมหวังนะครับผมผมก็ย่างทั่วนะครับมื้อนี้ฝนก็ตกน้ำนะครับพี่น้องครับผม นะครับมื้อนี้ก็ได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้พาพี่น้อง ได้ย่างชมบรรยากาศภายในถ้ำ ประทุนนะครับอำเภอเขาชะเมานะครับผม จังหวัด ระยองนะครับผม บ่ไกลนะครับจากที่พักผมนะครับประมาณห้าสิบกว่ากิโลนะครับผมขากลับนะครับผมเฮาก็สินั่งเรือกลับเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ นี่ก็วนโปรยปลายชุ่มฉ่ำกันไปพี่น้อง นะครับผมเทวดาเพิ่นพรมน้ำมนต์ไปเฮานั่งเรือกลับพี่น้อง นะครับ ไปเลยไปเลย go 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 นะครับพี่น้องครับผม นะครับผม ชุ่มฉ่ำมื้อนี้ชุ่มฉ่ำพี่น้องนะครับ เทวดาเพิ่นพรมน้ำมนต์เนาะ นี่ก็คนรอนะครับผมผมมาเรือเบอร์หกผมก็สิกลับเบอร์หกนะครับผมบ่แม่นเบอร์ห้านะครับผมรอกลับเรือเบอร์หกนะครับ ครับมื้อนี้นะครับหนุ่มนิวก็ได้พาพี่พาน้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมาชมแล้วก็ย่างทำบุญนะครับกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่าทุกๆพระองค์ที่รักษาอ่าตัวเฮานะครับผมที่ปกปักรักษาเฮาเองนะครับผมของแต่ละคนนะครับผมก็ได้บุญได้กุศลร่ำๆรวยๆนะครับเงินทองอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบบุญขอบคุณนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องปองปายที่ยังติดตามช่องหนุ่มนิวสายดันอินดี้คนอีสานนะครับผมมื้อนี้ก็ได้บุญได้กุศลกันไปหลายตัวหนานะครับผมสำหรับหนุ่มนิวสายดันอินดี้คนอีสานเองนะครับก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะพี่น้องนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวครับเลยครับพี่น้อง สั่งซื้อในเพจต่างร้านนะครับ สั่งเลยพี่น้อง สั่งเลย สั่ง สั่งเลย สั่งเลยแจ๋ว